มาใหม่เด็ดๆค่ำคืนนี้ครับ มาฟังกันได้จากเสี่ยเอกพารวยนะครับผม
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเด้อ
อืมจ้านิมนต์ปู่
มื้อนี้ เอฟ ซี ลูกหลานสายบุญปู่รวบรวมกันมาทำบุญนำปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตามาถมที่ถมทางนี่ล่ะปู่เพิ่นซอยมา สู่ที่สู่ทางบัดนี้
ขันห้ามา ต้องไอ้อย่างอีนั่งแต่งว่า เป็นไอ้อย่าง อ้าวมันอยากทำก่อน แตงโมลูกโตวะเด้อทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันเป็นจะอยากหัว ตั้งกล้องไว้บนนี้ก็หายไป มันเป็นอีอย่างเนาะ ตั้งดูดีๆเป็นโตอันอื่นว่าจังว่าอ๋อจังมาเฮ็ดหนักเฮ็ดท่า
อืม
มันคือเฮ็ดหนักเฮ็ดท่า วันนี้วันที่ เช้าถาม
ครับผม
เออวันที่เช้าถาม เออวันที่เช้าถามแล้ว เมื่ออื้อผัดมาเช้าที
อืม
เมื่อฮื้อผัดมาเช้าหา
ครับ
ปากที่เขา
อืม
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
มอรีปูมอแล้วครับ
ตวนจ้ามาไกลเลย
ครับผม
ใกล้จะถึงเวลา ใกล้จะถึงเวลาประสูติแล้ว มาแน่
อืม พระเจ้า
คือคนไม่ท้องนั่นแหละเนาะมา
พระเจ้าเสียวเบิดก่อนดิปู
มาคักมาอะไร คือคนไม่ท้องนั่นแหละ เดือนนึงแล้วก็ท้องเดือน
อืม
ท้องเดือนแล้วก็ท้องเดือนที่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน แปดเดือน เดือนที่เก้าจังประสูติคุณ
ครับผม
ภาษาฉับ ธรรมดาไทยบ้านเขาว่าออกลูก
อืม
ออกลูกภาษาไทยเรียกว่าคลอดลูก ภาษาไทย แต่ว่าความหมายอันเดียวกันคือเก่าคลอดกับออกกันอันเดียวกันนั่นวะ
ครับ
เก้าเดือนเพิ่งนี้ จังคลอดจังประสูติจังออกอะไรกันล่ะ คือกับเลขนั่นล่ะคันมาถึงเวลามันก็ว่าออก มาคักมาไหน มามาคักให้มันออกจังไหนมันว่าท่านหอดวันที่หนึ่ง
โอ้
มันก็คือกันกับคนออกลูกสัตว์ตัวแม่นว่าอีนั่งนางนอน
ค่ะ
คิดไปคิดว่าแม่นความคอรถอะไร หนึ่งเดือนก็ไม่คลอดสองเดือนก็บ่คลอดสามเดือนก็บ่คลอดขั้นว่าหนูออก
อืม
ขั้นหนูออกบ่ได้เลี้ยงฉัน คือการกับเด็กนั่นตัว ออกก่อนเวลาไม่ได้ออกก่อนไม่ได้ ต้องรอเวลาสักก่อนให้มันทวนก่อน
อืม
ทวนคือหนังทวนก็คือกำลังสิใกล้เขาออกแล้วล่ะใกล้สิออกแล้วล่ะ ใกล้สิออกแล้วล่ะ ทวนคักๆมันก็ออกฉันตัวมา เออ มันว่าท่านทวนเนาะอืม
ถ่ายมันถ่วนก่อนบ่ปู
ยังมีกำลังย่ำยออยู่ ย่ำยอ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 พอพอ มาหาให้มาพอพอ ไปหยิบเอาได้ไปกัน
ครับผม
ใบท้องใบได้ไป เออที่ทางกระทบพังแห้งแล้วล่ะว่าท่านว่า
แม่นปู่
อยากให้พ่อเฉลยแล้วล่ะว่าท่าน
อืม
มันไกลแล้วเด้เตือนเจ้ามาไกลมากแล้วเด้
อืม
ใกล้ถึงบทบาทพระเอกสือออกมาออกเอ่ยเผยว่าจ่าแล้ว
<laughs>
ปานหมอรำเนาะว่าอย่างกัน ใกล้กับใกล้อีหลีนั่นล่ะ มือนี่กับเช้าถามมืออื่นกับสิเช้าทีแม่นว่า
ครับผม
จ้าปู
เช้าถาม ใกล้จะถึงสิ้นเดือนแล้วนะพ่อนะ ค่ารถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ ค่าติภาษาทุกสิ่งทุกอย่างค่าเมียน้อยและค่าเมียใหญ่โอ๊ยหลายครั้งหลายแน่นะผู้ใดก็ได้ไว้ก็ได้ทั้งหลายไปนะ
อืม อืม
จักสิเหตุจังไหนปัญหาของคน โลกของคนมันว่อนเกลียวมันมันเหมือนไปเกี่ยวคือหมาคังมันเป็นจังทันอันไหนก็ได้
อืม
เหมือนไปเกี่ยวคือหมาคังมึงจักหมาคังวะ
มาคัง
หมุน จะใช่
จ้าปู
นั่นล่ะวัฏวนสงสาร นั่นแหละโลกของคนของจักวะ
จ้า
ของจักว่าคังวะ
อยู่จักอยู่จ้า
อีร่างนาคไง
จ้ารู้จักอยู่พ่อ
ของจักก็ติค่อยเล่นเยอะว่ะ
จ้า
หลักคังนาแหลมแหลมนั่นของจักว่ามัน
เป็นเด็กน้อยเล่นอยู่พ่อ
เออมาเล่นดีที่ไหนเนาะ เพราะมีแนวเล่นสมัยเก่า
หมุน
ตามหลักก็ว่าหมุนขึ้นมาคังที่วิตของคนวัฏวนสงสารเขาว่าอืม เพื่อสิชิ้นยันเพราะเออจะค่าอีหยังเป็นค่าอีหยัง จ้าใหญ่พ่อเฮ็ดจังไหนกันยังล่ะ เออปัญหารายวันก็หลายหลาย เออมิแต่ผู้หนักหนักผู้หนักหนักผู้หนักหนักผู้ดวงดีได้ผู้ตาได้ผัดเสียเออผู้ดวงดีได้ผู้หูว่าดีก็แต่เสียคือกัน ว่าเป็นจังสี่พอว่าขึ้นหนักเลย มือนี่กับว่าท่านแล้วอยู่ได้พอว่าท่าน ว่าท่านแล้วอีกอ๋อจังไงว่าหนักมันท่า มือนี่วะมือนี่มือนี่เอาระวังใช้หวังเอื้อนหน่อยให้มันแบบว่าทุกกัน เนาะ
ครับผม
เอาจังทันว่ะเออ มันจังถือดีเพราะว่าแต่ว่าก่อนสิไปสิมาก็ขอกินน้ำรองข้อสักคนดอก
อืม
ก็สิไปสิมาก็ถือออกเอ้ยเผยว่าจ่า มันเป็นจังทันไหน ทุกสิ่งทุกอย่างวิ่งคือหนังขายยานะ ขันได้การคือว่าเท่าจักเสียอีพอกระดาษว่าฉันอืมก็ขันได้นั่นล่ะ เออก็คือได้ของเด็กว่ากับขันได้การก็แม่นว่าอืม
ค่ะปู่
เออว่าไม่ปิงรักมึง
อืม
มาอื้อกับว่าไม่ปิง ว่าคักมาไหน
ยิงกับบ่ห้องเนาะปู่
ปิงกับว่าห้องมึง นั่งว่าถึงเวลาห้อง โอ๊ตเอาชักก็ อันปิงนี่เวลาว่าสี่ห้องว่าสี่ห้องเมื่อไหร่เดี๋ยวพ่อสิบอกหรอกอืม
อืม อืม
มันหกบ่ละพอบ่หกอืม มันเฮียบ่ละพอบ่เฮียอืม มันเป็นจังไหนพอเออปัญหารายบ้าง มันขึ้นยากแท้ เกิดขึ้นได้ทุกมือทุกวันอืม ค่าอาหารการกินกันนักเขานักเขา จ้าคือไปยืมเงินใช้พอเอ้ยว่าฉันว่า มักขึ้นหนึ่งมักขึ้นยากแท้ อืม หายมือนี่ควบมืออื่นถ้าเป็นหยังล่ะมันจังบ่ได้เอาดูเงินก็ได้เนาะ
จ้า
ควบกันรถไปอีนั่งกองกอง
จ้าปู่
ควบกันทักควบกันทักหายมันแล้วมันทุกทำทัก อ๋อพญานาคอะไรนะ พญานาคตัวน้ำตาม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 มาโดดแห้งพญานาคเขาจึงบอก
อืม
พญานาคมาตั้งแต่วัดน้องจำปา
อืมเพิ่นสินอนอยู่นี่ดิปู่เมื่อคืนมื้อแรกนี่เพิ่นสินอนอยู่นี่ดิ
อยากมาเป็นน้ำน้ำเขาเนาะ เออกันว่าเรื่องนี้สัตว์ว่าคนละงงจะไปช่องมากันแบบวังเนาะ ว้าวขึ้นมาแบบตื้อเหมือนกันให้โตบอกในคนนี้
อืม
ในน้ำตาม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 อยู่น้ำเขาจนบกเหมือนเห็นปะ มาเห็นแห้ง พ้องหน้าพ้องหลังพ้องหน้าพ้องหลังเดิน เออคอยเห็นกับว่าเป็น พญานาคใน ได้กัดพญานาคน้อย เกี่ยวกันด้วยกัน เขาว่าเอิญว่ากัดดักพ่อว่าฉันพญานาคว่าหาว่าหาว่าแล้วมันสิกัดจังไหนมาเกี่ยวกันวะ เอาตัวน้อยกับตัวใหญ่เกี่ยวกันเนาะ เริ่มองเริ่มองเริ่มองไม่จักเตาเนาะ พญานาคไม่จักเตาเนาะอยู่ในอ่างเนี่ย พญานาคว่าที่เขามาหลายแท้ คือเอามาน้ำหลายแต่ว่าหาเตา พญานาคหา เตา
อืม
ดูนั่นถ้าเข้าน้ำมันถึงเหมือน
จากสองเป็นห้า
น้ำมันเฟียดออกเออเฟียดออกเฟียดออก
จากสองตัวเป็นห้าตัวเนาะปู่มื้อนี้
เออมันเฟียดออกเฟียดออกมึงเนี่ย
อืม
เมื่อในไม่หาได้มึง
ครับผม
เมื่อในไม่หาเอาน้ำใช้อีกก็ได้มาถึงน้ำเหมือนก่อนนี่อืม
จ้าปู่
มันเฟียดออกหลายอืม พญานาคในกับพญานาคน้อยแล้วเอาเดิ้งเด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 ้ง พญานาคในไม่จับโตละพอ พญานาคนั้น ไม่หาเอา
ครับผม
ไม่หาบ้างไม่หา พญานาคมาไม่ถองอืม
อืม
มาท่านร่วมได้วังหนึ่งฮะ
อืม
เอาหัวปลาถีร่วม พญานาคในมาบางหันหา
อืม
พญานาคเราจะเก้าไม่ถอง
ครับผม
รวมกันเป็นติด
อืม
พญานาคใหญ่มีห้าพญานาคน้อยมีสอง รวมกันเป็นติด
อืม
พญานาคมาเมืองนี้อืมมาเมืองนี้มาผสมผสานกัน สิอยู่จักมือล่ะสิอยู่จักมือสิอยู่จักมือว่ากันว่าอืม
อยู่จักมือปู
พญานาคใจได้ตอบว่าอยู่จักท้องมือนั่นละ ท้องมือ ท้องมือท้องมือนี่แหละว่ากัน
อืม
อยู่จักท้องมือท้องมือก็จะขับเวียงบ้างเราละก็สิขับเวียงบ้างเราละว่ากันว่า อยู่จักท้องท้องมือเด้อ อยู่จักท้องท้องมือที่ให้ผู้ใดไปชมผู้ใดไปชมหนักหรอก อยากไปไปเองว่าท่านว่า มาเองไปเองได้ ไม่มีปัญหา เออ นั่นนะจำไว้ว่าเนี่ยรู้จักว่า มามือนี่มาหา อันเก้ามาสอง รวมกันเป็นเจ็ด
อืม
รวมกันเป็นห้าสองเจ็ดอ้าวคือว่า
เอา
เอา
จังสัน
ห้าสองเจ็ด
อ
มาว่าจังสันพอมาว่าเอามาร่วมกันเนาะ
ืม ครับผม
มันมาหาอันว่าเอาพญานาคใหญ่มาห้าพญานาคเล็กมาสอง
อืม
รวมกันเป็นเจ็ดก็ห้าสองเจ็ดอืม แล้วจะอยู่กี่วันอยู่สักสองสามวันอยู่สักสองสามวันเมื่ออื่นก็จะกลับว้ายคือว่าจังสันเนาะ
อยู่จักมือละปูมืออื่นได้บ่ปู อยู่จัก อยู่จักสองสามมือ
อยู่สักสองสามมือ ได้จังหลักเอา มือนี่มามือนี่ดิ
ครับผม
เอา
มาวันมาวันนี้
มามือนี่ มามือนี่เออดูหอดมืออื่นดูดอก
มาวันนี้ อืมอยู่หอดบือเนาะปูเนาะ
เออดูหอดมืออื่นดู ว่าได้หนักว่าได้ช้าอืม อันนี้มันต้นการะพึก
อืม
ต้นการะพึก
สายบุญของปูนั่นแหละปู
เออสายบุญ หายใจบุญกุศลหลายๆก็ดูเอาน้ำไว้อีนากองกอเดี๋ยวพ่อจะจับให้ ใช่ป่ะใช่ป่ะเออ นี่คือลำต้น ปงดอกออกใบ นั่นแหละเขาว่าปงดอกออกใบ ปัจจุบันก็เกิดเป็นต้นก็คือ แต่กิ่งการช้าขา มาเป็นใบทองใบเงินใบเงินแล้วก็ใบทอง ใบทองแล้วก็ใบแดงใบแดงแล้วก็ใบเหลืองใบเขียวไม่หมดคือดูยี่ห้อ
อืม
อืม คือใช้บุญของพ่อนะลูกเด้อผู้มีโชคมีหลักมีโชคมีหวานเลยใช้บุญของพ่ออยากร่วมเพชรร่วมทางน้ำพ่อก็ขออวยพรให้ลูกหลาน ด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาวพ่อปู่ตาเอาให้อธิษฐานจิตเอาเด้อลูกเด้อ ให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานเชิงขู่ทุกคนให้เงินไหลน่องให้พ่อไหลมาไอ้กิจการเขาจะเริ่มก้าวหน้าเด้อลูกเด้อ
จ้าสา
เอาให้ได้ให้ใจทั่วถึงกันเด้อลูกเด้อ
จ้า
เออผู้อึดผู้อยาก ผู้อึดผู้อยากก็ให้มีทางออก ให้ทำว่าค่าถึงเด้อลูกเด้อ
อืม
เป้าไปตามร่มกับเท่า ผู้เป็นผู้ป่วย ให้อธิษฐานจิตหาพอเด้อลูกเด้อ ผู้ว่าไม่เงินไม่ค้ำก็อธิษฐานจิต ผู้สิขาโตตายก็ยะขาเพราะว่ามันหายใจบ่ได้ ที่นางลงน้ำบาดบาดที่แรกนะเออเพิ่งใจไงสิ ที่นางขาโตตายเมื่อแล้วเอ็งพอเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยหัวฉัน ไม่ทางเดียวคือตาย ยางลงน้ำยางลงยางลง เห็นปิง ปิงมามาแล้วว่าฉัน ที่ขาโตตายยังหายาปิง ได้ว่าได้ตายได้นอนนอนปิง นั่นหนักเขา ใจว่าในว่านอนกันไหน ใจไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นกล้าตาย เออ เป็นจังคือว่ากล้าเผชิญความจริง แม่นบ่
จ้าปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างกล้าตาย กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าคิดกล้าทำ เป็นจัง ต้องเผชิญความจริงต้องกลับมาแก้ปัญหา ปัญหาเขาไม่ให้แก้เขาว่าไม่ให้กุมเขาจักปะ
จ้า
ก็คือทุกข์ทนเอาข้ามข้าม ว่าไม่เข่าเอง ให้ตั้งไหนมานั่งอยู่เฉยๆมาถึงนี่ค่ะ แต่ ย่างออกไปจักน้อยก็ได้เออบ่มีหลายดอก ย่างไป บ่พอถึงเมื่อยปานไหนแม่นบ่ ขั้นบ่ขัน ย่างไปเว้ากับคนก็ได้ย่างไปเว้ากับพี่กับน้องก็ได้ ว่าไม่เข่า เออ เออแม่ป่าพาลงเออมีหยังให้เฮ็ดทอยวะน้องเออ ขุดหลุมบ่พอ ว่า ร่องหัวบ่พอเอ้ย เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นความดีเขาก็ให้ ให้ไม่อยู่ไม่กิน มันเกิดที่การกระทำแล้วเด้อนั่งคิดมันว่าไรแบบนี้นั่งคิดอืม ต้องลุกมาเฮ็ดทันไหมเออ นั่งคิดว่าไปนั่งคือว่าไม่แท้คือว่าทุกข์มายากแท้ คือเขามีเขาเฮ็ดเขาถาก เขาถูกด้วยลูก ถูกกับชีวิตเด้อเออมันจังสิได้มาทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้มาได้แห้งของเฮา ว่ามันนั่งอยู่ซื่อๆอธิษฐานได้คือดี พอเมื่ออื่นถ้าให้ผู้ขาถือจักล้านเด้อว่าจัน มันถือถือได้จังหลัง เฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่ถาก บ่มีดิ คือเฮาอยากกินข้าวนะว่า อ๋ออยากได้ข้าวเต็มเน่าได้นะนั่งเว้าเอาแหม เออหน้าบ่ไปดำมัน มาทีแรงขึ้นมาได้จังหลาย แม่นบ่ฉัน
จ้าปู่
เออเฮาต้องลำบากสักก้อนเออ กลับไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าฉันตัว เฮ็ดให้เฮ็ดหน้ามันก็ออกดอกออกผลเป็นเม็ดเป็นหน่วยว่าเฮาก็ได้อยู่ได้กินกับว่าอึดบ่อยากด้วยล่ะ คือการทำบุญนั่นล่ะอืม เฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่เกิด คือกันกับปลูกข้าวแล้วลูกเด้อเฮาปลูกข้าวมันจังโป่งแม่นบ่
จ้า
เขียวเราจะเป็นห่วงคือว่าจังไม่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 แต่จังมาเก็บมาเกี่ยว เออมันจังเป็นเขามันจังได้กินมันจังอิ่มหนำทำได้ คือการทำบุญคือกันนะลูกเด้อมันเป็นจังทันล่ะ เขาต้องเฮ็ดต้องถ่ายให้ลูกพอเฮ็ดไป มาแม่นคือกันกับปลูกเขาเลยปลูกเขาแล้วได้กินแบบมันมาแม่นนี่มันคอยงอกคอยเงยมาก คือการทำบุญ มีหามีคิดหอยแข็งกันไปแล้วลูกเด้อ นั่นล่ะบุญบารมีเฮาสิค่อยเกิดค่อยเกิดสะสมบุญเขาเอิ้นว่าสะสมบุญคอยเฮ็ดไปอืม
อืม
นั่นล่ะ การเข้าวัดก็คือการวัดไป มูจักเสียสละ มูจักให้ มูจักเองมูจักท่าน มูจักแยกแยะพิชอบชั่วดีแล้วลูกเด้อ มันจังสิจะเดินไปนะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเข้าหมด
จ้า
บ่ได้เกิดจากผู้อื่นเกิดจากเจ้าของอืมการปฏิบัติคือกันเขาปฏิบัติเขาจังไดผู้อื่นปฏิบัติให้เราได้ เออ พ่อแม่ไปวัดอืม โลกทางจะความชั่วเออ อธิษฐานหายได้แล้วอธิษฐานหายได้แล้วมันบ่ได้อืม จากของว่าเฮ็ดว่าถางใจว่าเป็นกุศล เออใจว่าน้อมรับมันก็ว่าได้ก็ลูกเด้อเพราะฉะนั้นต้องเกิดจากจิตจากใจ คือการกินการข้านก็คือคือการเออเนี่ยปัจจุปัจจัยเอามาร่วมกันนั่งอีหราพอเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานเป็นโตแทนให้พ่อเออ ขั้นพอเบาทื่อๆก็เป็นเสียงล่มเสียงแรงลูกหลานก็บ่เห็นพอบ่ได้ยินพอ ต้องผ่านอีนางหล่าผู้มีบารมีสูงเด้อเด้อ
จ้า
มันจังสิได้คิดจังสิได้ขางเออเขาหูจักแก้แกะคิดทอดชั่วดีเออ บ่อคติกับคนเออ ใจกว้างเออ หูจักพิจารณาก่อนทำถ้าพ่อไม่สั่งทำไม่ได้ ถ้าทำก็พัง ทำไปไม่รอด ทุกคนทำไปไม่รอด นอกเหนือจากคำสั่งของปู่ชีปะขาว ที่รวยล้นฟ้าก็รวยไปเลยรวยไปเลย หมดเหมือนเดิม ทำบ่หนักทุกข์ก็เก่า ว่าเชียร์พอร่องมึงอืม เฮ็ดตามคำสั่งเออเฮ็ดตามคำสั่ง พอสั่งจังใดสิอีนั่งหลาก็กัน ถ้าพอพอสั่งบ่ไม่รับมิบ่มีสิทธิ์ที่เกิดขึ้นได้อืม คนดูดีๆอืมบ่สามารถที่เกิดขึ้นได้ ด้วยบารมีของอีนั่งหลาบารมีสูงอืม สิพาคนเฮ็ดคนสั่ง เขาวัดเขาว่า ช่วยกันนะลูกเด้อช่วยกันอันนี้คือคำสั่งของพ่อ
จ้า
อืม จิตคือจิตแล้วลูกเด้อว่ามีใครยางอยู่ว่ามีใครเห็นได้อืมคือการปฏิบัติในบอกในใจเฮาเฮาชัดท่ามันก็จังเกิดจังได้สร้าง คืออีนั่งหลาพอเป็นตัวอย่างให้เบิ่งลูกอืมให้ทางโลกเบิ่งแล้วลูกเด้อ ว่าพอใหญ่เฮ็ดหยังได้ถ้าเบิ่งว่ามันสิสำเร็จบ่อืมพอกำลังพ่อเฮ็ดพ่อถามพ่อเป็นพ่อไปจะใจห้องได้เฮ็ดรัดคิว เอ้า จะไปเฮ็ดอันใดพอบ่ทางจะเฝ้าไปเฮ็ดข้อเฮ็ดข้อเป็นข้อไปเอ้าทุกสิ่งทุกอย่างก้าวเสียละขันก้าวเสียละขัน ก้าวข้ามขันกับว่าไรเด้อลูกเด้ออืม มันยังอีกล่ะถึงว่าถาผู้ใดก็มัน ผู้ใดที่เขาเออแล้วเนาะก็จะที่เรียกได้อีพ่อ พ่อว่าได้ที่เรียกว่าเป็นยุง บาดนี้พ่อสิร่ำให้ฟังเอาละบ้างชุดแรกหอมหวนรันเตือนจิตเอาละบ้างผัวไปใต้อีหนู มาคักมาแน่แท้มา มาคักมาแน่แท้
จ้า
พอได้ยินเสียงอยู่เลยอีร่างหลาชอบเลย วันนี้ฉันอยากจะเมา วันนี้ฉันอยากจะเมาเอาพอเท่าร้องฉันมาถึงว่าไรมาทันว่า มันขี่ได้พ่อเสียงอีพอเราทำแม่นว่าอีร่างหลากไง เฮ็ดทางหอมหวนรันกวนจิต
ครับผม
อัลบั้มชุดใหม่ผัวไปใต้อีหนู แล้วคือภาคคือไทยว่าพ่อ ไปหยังผัวคือได้ไปไต่อีหนูว่าท่านว่าปกติผัวไปไต่หนูคือเด้
อืม
ไปหยังคือว่าไต่อีหนูหนูมันมีอีร่างเดียวติพ่อว่าท่าน โปรดวิจารณญาณในการรับชมคือเขานั่นล่ะ
อืม
แม่ตาเพ่ง แม่ตาเพ่งกับวิจารณญาณในการรับชม อีนางนกเกียงข้าวาเนาะ จังไดจังว่าจังได เพราะว่าไปยังจังไดวิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าผัวไปใต้อีหนู ปกติผัวต้องไปไต่หนูธรรมดาวันนี้ไม่หัดอีพ่อมาทาน อีหนูมันมันผู้ใดอีหนูมันเมียผู้ใด ก็คักว่าไหน เออนั่นแหละพ่อเขาเรียกว่าโปรดวิจารณญาณในการรับชม กระถาฟังต่อไปแต่ตัว หอมหวนรันเตือนติ ว่าชื่อมวนไปถือว่านอนหลับก่อน ผู้ใดก็ได้ ฟังไปฟังมาเขาคืนต้นว่าจังทีแล้ว วันนี้ฉันอยากจะเมา วันนี้ฉันอยากจะเมาคันเมาเราไม่สิไปไถได้เพราะว่า มันเป็นยังไงคือว่าจังทัน พ่อก็อยากฟังเพื่อกันไปอีก
อืม
แต่ยิ่งแต่ว่าจังทันว่าผัวไปใต้อีหนูว่าจัง
จะดังเปี้ยงมันละปู
ป้องเปี้ยงปัง ป้องเปี้ยงปัง ดังแห้งขั้นเปิดแห้ง แต่ขั้นเปิดคอยเขาได้ยิ่งชัด ดังดังแห้งแล้ว
เออ
ขั้นเคียงเสียงดี
เออ
เคียงเสียงบาดีดังตัวตาตัวตา
เออ
ว่าวันนี้ ที่ดังแห้งว่าดังแห้งมันอยู่กับเคียงเสียง เคียงไผ่เคียงมัน มันจะอยากหัวแทนมา ขั้นเคียงห่างมันคือดัง
เออ
มันก็อย่างนี้เป็นบางขั้นมาละหันเคียงมันห่างเนาะ ผัวไปใต้อีหนูวันนี้แหม
อืม
เออพ่อก็หดแต่ได้ยินพ่อได้ยินแต่ว่าผัวไปใต้หนู พ่อบักพ่อบักหามันไปใต้หนูผัดว่าที่เพราะว่าไปใต้อีหนูจากคืออย่างอืมมันเป็นอย่างนั้นคือว่าไปจังทันนั้น พ่ออยากแปลความหมายออกดูดิอืม
อืม
จังขาฟังจังขาฟัง เออ พ่อก็สิหัดพ่อคือเก่านั่นน่ะ พ่อใจผัวไปตายอีหนู บาทนี้โอระโนหกเก้าว่าคือเก่าว่าเนาะว่าคือเก่านั่นล่ะอืม
อืม
อยากที่เขาเนาะปู
ก็ได้ว่าคือเก่านั่นล่ะว่าคือเก่านั่นล่ะมาหาแข็งแข็งถึงไถ
ครับผม
ไปจังไหนเรื่องจอดรถพอไปจังไหนเราดีดูเรื่องจอดรถสิบเก้าบาทมันแม่นว่าขั้นว่าแม่นก็ยี่สิบแม่นว่าว่าแม่นว่าแม่นว่าว่าดีแม่นว่าแม่นว่าแม่นรถมาหาแข็งคือแม่นรถหนึ่งหาเก้าเก้าหาหนึ่ง
อืม อืม
คือว่าจังทันว่าไปเพื่อคิดเพื่ออยากจะอีพ่อเขาถ่ายว่าทันว่า
อืม
เออ เออ
จุ๋ม
เรียบเรียงเสียงประธานเรียบเรียงเสียงประธานเออ อะไรอีก
มาดามมาดาม
เออผู้ใดถึงว่าด่ามก็ จะเฝ้าด่าม
มาดาม
อย่าฝ่าดาม
สิฟังหนัง จะพญานาคลอยน้ำ พญานาคลอยน้ำรู้จักไหมอีนางพญานาคไหนเออ พญานาคลอยน้ำวันนี้มาห้าตัว ของเก่ามีสองตัวรวมกันเป็นเจ็ด เออท่านเจ้าดอกท่านเจ้าดอกว่าท่านว่า ประคัดมาไหนเนาะ เอาเราเรื่องเทหินมา เรื่องที่ถมหินมา
ครับผม
คนสงสัยหลาย
แม่นปู
มาหาเฮงแหงสงสัยประมง
เพราะว่ามันแล้วแล้วเด้ปู
จากสงสัยมาแล้วเด้มันแมนมาพอเออ ที่เริ่มต้นเก็บมือไหนบอกมาดีๆเก็บชิ้นเดือนแม่นชิ้นเดือนนั่นตัวพอเก็บใช้ชิ้นเดือนนี่แหละ
อืม
ชิ้นเดือนเริ่มเก็บเลย แต่ว่า ให้ผู้อื่นมาจอดก่อนบ่ได้ดิเจ้าของต้องจอดก่อนมือดิ
ครับ
ต้องจอดก่อนมือเราต้องจอดก่อนมือ สี่ล้อเด้อ รถสี่ล้อเอาก่อนอืมเอาเข้าก่อนรถสี่ล้อน่ะ ท้องล้อเอาไปข้างหลังอืมท้องล้อเอาไปข้างหลังคือเขาอืม สิ้นเดือน เริ่มสิ้นเดือนวันที่หนึ่งเริ่มวันที่หนึ่งนะ ติดประกาศเลย ที่จอดรถ สิบเก้าบาททุกคัน
ครับผม
สี่ล้อสิบเก้าบาท สองล้อสิบเก้าบาทเหมือนเดิม ใครสปอร์ตพอไม่ต้องทอนยี่สิบบาทเอาไปเลย อืม ว่าคือเก่าเหมือนเดิมโอ้ละน้องเก่า คือเก่านั่นแหละว่าคือเก่า
อืม
มองโลกกับมองเงิน
<laughs>
มองมันโลกเนาะ
อืม
เขานั่งโลกนี่โอ้ละน้องเก่า ว่าคือเก่ากันยังวะอืมให้จังไรแต่ว่าคือเก่าไม่เปลี่ยนแปลง อืม ที่ล่องไปฮอดที่เรียน อืม ลองคือเก่าอ้าวจบ ถึงเวลาเริ่มโรงเรียนแล้วนักเรียน เปิดเตรียมกระดาษดินสอเตรียมกลับบ้านด่วน มาคักมาไหนเนาะ ปิดการสอนวันนี้ปิดการสอน อ่ะ ให้ลูกหลานไม่ถกไม่หลาบไม่ถกไม่หวานเท่าผือทุกคนแล้วลูกเด้อให้ห้างไม่ดีได้ผู้ใดสงสัยยังถามมา
ท่านได้เข้าใจการบ้านเด้อปู่
อืม
ว่าเข้าใจกับข้าโตโล ข้าโตโล ปล่อยให้เป็นการบ้านวันพรุ่งนี้ต่อไป
เออ
เดี๋ยวครูจะมาสอนใหม่
วันนี้เรียนไม่จบเลยนะปู่เนาะ
เอาจบแค่นี้ก็พอ เอาจบแค่นี้พอกระเทือนนั่นแหละ พอหอมปากหอมคอ พอได้ลุ้น มาคักมาไหนมาคักมาไหนเอาเอาเอาจัดการแล้วลูกเด้อ
อ่า